มันตัวเหี้ยอะไรวะตัวม่วง มันขาวกับมึงม่วงอยู่คนสองคนไว้ไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งดำหมดเลย
ที่กูไปเห็นอีกที่มันบอกว่าแบบอะไรนะมันจะปรับให้แบบ มีโหมดใหม่อะไรนะที่แบบมันจะ drop กล่องกระสุน
Show me you can take ground.
ม่วง
Hold the zone.
ไอ้เรื่องกล่องกระสุนเขียวตาม map อย่างเงี้ยแบบ
มัน drop มาแล้วนะ
เหมือน D1 อย่างเงี้ย
มัน drop มาแล้วนะแต่ว่ามันมีแค่ map เดียวตอนนี้
ก็รู้แต่แบบ ไหนอะ มันควรเอา มาใส่ในการเล่น
Enemy claims Zone C.
เกมเว้ยไม่ใช่แบบ เอา checkmate ไหม
จะบิง เอ้าระเบิดไปทำงาน
เออ
Together as one. I love it.
<coughs> คือยังไงกูต้องเล่นพวก
You have zone advantage.
auto แล้วใช่ไหมนี่คืออะไรกูเล่น Call of Duty อยู่เหรอ คือถ้า จะให้กูเล่นอย่างเงี้ยกูไปซื้อ
One after another.
Call of Duty มาเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย
Zone C captured. Power play.
ไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ยเอา
Keep the pressure on.
จริงๆ
Double down.
ไม่ใช่มันใช้ปืนอะไรวะมันลั่นเร็วจัง
And that's why we have fire teams.
วู้โดนได้ไงวะเมื่อกี้ โคตรเท่ไอ้ สัตว์อีกเอ๋เข้าไปยิงสกัดอากาศเฮียโดนได้ไงวะ
Zone C lost. Enemy has zone advantage.
เชี่ยเลยวะเนี่ย
Zone A captured. Zone advantage is yours. Who says warlocks are better with books than with guns?
วู้
Okay, it was me. But I was lying. Rage is an excellent motivator. What can stop you if you fight together?
โอ้ยเชื่อกับแล้ว กู
Nothing. Enemy has zone advantage. Zone C captured. Zone advantage is yours. 2 for 1.
วู้โดนได้ไงวะรอดได้ไงวะเนี่ย เล่น Control แล้วกู happy เยอะเลยไอ้สัส
Zone C lost. Enemy has advantage.
อ๋อเฮ้ยมันเป็นโดนนะ
Zone A captured. You have zone advantage.
โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ดอนให้กูวะไอ้สัส
It's time, Guardian. Right.
ควันไข่อะพี่
ตัวทีมันมืดอะ นี่มันจะรอดไปอีกวะนะ
Zone A lost. Enemy has advantage. Fight forever!
ได้แล้ววะเอ้ยกูได้วีแลนซ์มาไอ้สัตว์
You have zone advantage.
แล้วก็เสียไปแล้ว
เออแล้วก็เสียไปเลยไอ้เหี้ย แบบเสียไปแบบไอ้ทุกครั้ง
ได้ปุ๊บเสียปั๊บเลย
ทุกครั้งเลยอะแบบได้วีแลนซ์ปุ๊บกูปล่อยเลยไอ้เหี้ย
I've seen enough. I'm calling this one.
อะไร วะมาซี่เลยเหรอ เนี่ยพอกูกลับมาได้ control มันต้องเจอแต่เจออย่างเงี้ย พอ กลับเช็คเวทที่อะไรอะ
Victory is all I ask. Good.
เชมเมดแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออ control แม่งเลาะแม่งลุ่งเลยไอ้สัตว์ trailer version เหี้ยอะไรวะ
Your victory gives the city hope, Guardians.
อะ กูจำได้เมื่อกี้ยัง ห้าทุ่มสี่สิบสี่อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมัน แบบละ4 นาทีอ่ะ
โอ้เชี่ย KD 21.0เชี่ยแม่งไม่ได้แบบ KD ขึ้นมาขนาดนี้นานแล้วอะ
กูเหลือคนละเอ้ยกูเหลืออันเดียวละ
ไอ้เชี่ยฟินมากเลยอะเออ